ขาเก่งไปด้วย
นี่นะครับนักเรียน กำลังจะโดนเชือด <laughs> นี่ อันนี้เต็งหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราลงก่อนเลยนะ เราคนแรกนะ เรา คนที่สามก็ได้ หนึ่งสองสาม ก็น้องคนที่สี่ คนนู้นให้คนที่สี่เลยเพราะ คนนู้นเขาไม่เรียนท่าสอบมา
ท้าย
ใช่ วันนี้ผ่านทุกคนนะครับ <laughs> ต้องมั่นใจนะท่าสอบอ่ะ